ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
พูดถึงเรื่องน้ำมันเพราะว่าเรื่องรถเนี่ยแหละครับผม
จ้ะ อ๋อมีเรื่องรถมาฝากกัน
นะฮะ ครับผมใกล้กันแล้วนะครับผมอย่างที่บอกกันนะฮะเจ็ดสิงหานี้หมดเขตแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
กับงาน Nissan Deco Contest นะครับผืม
อ ม
Eco Car แต่งง่ายเท่ได้สไตล์คุณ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 นะครับ
โย่ อยากเท่อยากเท่แล้วมีซับติดกระเป๋าด้วย
นี่เลย นิสสันนะครับผม March และ Almera นั่นเองนะครับ
ครับ อันนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
ถูกต้องเป็นครั้งที่เป็นอ่าครั้งที่สองถูกต้องครับผม
อ่า
แต่งรถประกวดรถนะครับนิสสันมาร์ชและนิสสันอัลเมร่านะครับผม
อืม
ซึ่งสามารถแต่งได้ไงก็ได้เลยแต่ว่าแต่ว่ามีแบบสามประเภทที่กำหนดไว้นะฮะ
เขามีแบ่งเป็นสามประเภทใช่ป่ะคุณน้อง เออ อ่าประเภทที่หนึ่ง
นั่นคือ March Sporty ครับผมสามารถแต่งทั้งภายในและภายนอก
อ่า
ก็คือแต่งเบาะ
โอเค ได้หมด
อ่าแต่งสติกเกอร์ติดสปอยเลอร์ติด
yes
กระโปรงอะไรติดเลย
เต็มเหนียว
อ่า
แบบประเภทที่สอง
แบบที่สองนั่นคือ March Creative นะครับผมภายนอกอย่างเดียว
อืม
ให้ติดสติกเกอร์
จ้ะ
กับฟิล์มนะฮะอุปกรณ์อย่างอื่นอย่าไม่ไม่อนุญาตอันนี้อันนี้ไม่มีนะฮะ
ภายนอกอย่างเดียว ไม่อ่านะจ๊ะ
อันที่สามครับ Almera Smart
เออ
Almera Smart นี่นะฮะ จะเปิดให้แต่งได้ทั้งภายในและภายนอกเลย
เต็มเหนียวไป
ครับผม
อ่านะ
อ่าสามประเภทไปแล้วนะครับซึ่ง
จ้ะมีเงินรางวัลให้ด้วยใช่ป่ะ
ถูกต้องนะฮะ มูลค่ารวมเนี่ยสองแสนเลยนะแต่ว่านะฮะภายในงานเนี่ยฮะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นรูปแบบโตเกียวสตรีทนะครับ
อืม แบบญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นใช่นะฮะ จะยกญี่ปุ่นมาในเมืองไทย
โอเคตามนั้น
นะฮะซึ่งภายในงานจะมีกิจกรรมและมีเกมต่างๆ
เยอะแยะ
มีร้านค้าอะไรให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมและไปร่วมถ่ายรูปกัน
ได้ช็อปได้กินกันด้วย
อ่างานนะครับผมก็จะแบ่งประกวดเป็นห้าภาคด้วยกันครับผมภาคเหนือก่อนเลยแล้วกัน
ฮะ
สิบเจ็ด สิงหานี้นะฮะที่ลาน Arena Hall Big C Super Center สี่แยกดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
นะครับภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานี่นะครับผมวันที่สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ
สามสิบเอ็ดใช่ไหม
ที่ลานกิจกรรมหน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานี
ภาคใต้ล่ะ
ภาคใต้เจ็ดกันยาครับลานกิจกรรมข้างห้างโรบินสันจังหวัดตรัง
ครับ และภาคกลางกรุงเทพมหานครวันที่
ภาคกลาง
สิบสี่ กันยานะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ครับ
ลานกิจกรรมเหมือนกัน หน้าห้างเลย
ถูกต้องนะครับใครอยู่ใกล้แถวไหนก็ไปร่วมงานกันนะครับผม
อยากได้สองแสน
อืมผู้ชนะเลิศนะครับจะได้รับโล่รางวัลพร้อมเงินสดและบินไปดูงานที่ต่างประเทศนั่นคือ
เย้
ญี่ปุ่นนั่นเอง
อยากไปญี่ปุ่นด้วยได้เงินด้วย
งานโตเกียวออโต้ซาลอน
อืมอยากได้ตังสองแสน
อืม อืมถอยรถมาก่อนนะ
ตอนนี้อยากได้สองแสน สองแสน
<laughs> สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมนี่นะฮะอีเมลเราขึ้นให้แล้วนะครับ Nissan Eco Decoration สองพันสิบสาม
ค่ะ
at gmail dot com นะครับหรือว่าส่งทางไปรษณีย์นะครับหมดเขตรับใบสมัครและภาพถ่ายในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้
ค่ะ
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
จ้ะ
นะฮะเช็คข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิสสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม Eco Car แต่งงานเท่ได้สไตล์คุณนะครับมาโชว์ความ
Yeah
cool ๆในแบบคุณกัน
Yeah
อ่า
เจ้าฮะ <laughs> เยอะเยอะ
วัยรุ่นไปปะ
ฮะ สองแสนน่ะ
<laughs> เออ
โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้ <laughs> อยากไปญี่ปุ่น
อยากได้เงินรางวัลแต่งรถ
ฮึม
ใช่ไหม
ฮึม ฮึม
<laughs> อันนะฮะมันก็
ตามนั้น
นั่นแหละเออ
โอเคนะฮะอ่ะไปร่วมสนุกด้วยกันกับนิสสันนะ
ช่วงครับผมอืมสำหรับ
ช่วงช่วงอะไร
ช่วงหน้าจะช่วงช่วงแล้วเนี่ย
<laughs> พี่ขอโทษ
โอ้ย
พี่ขอโทษ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ